สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีกุน ประจำเดือนเมษายน 2563 การงาน การเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่คนถูกแขวนนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา คนที่เกิดปีกุนเองแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้ส่งผลในด้านดีนะ เป็นไพ่ที่อาจจะเข้ามาสร้างปัญหา หรือเข้ามาทำให้เกิดในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยส่งผลในด้านดีเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ใช่แต่การงานอย่างเดียวนะ คือการเงินด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักปัญหาสุขภาพทุกอย่างก็อาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้มีความวิตกกังวล มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลด้านลบในทุกๆด้านเลยนะ ฉะนั้นเป็นเดือนที่จะมีความวิตกกังวลรวมถึงนะคะ ปัญหาสุขภาพนะคะ หรือในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ควรที่จะประมาทนะ อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องต่อสู้หรือกำลังแก้ไขนะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานบางสิ่งบางอย่าง ในช่วงเดือนนี้อาจจำเป็นต้องยอมเสียสละ หรือต้องอดทนนะคะ ให้มากๆ จะทำให้เรื่องของปัญหาผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไพ่สองดาบเข้ามากระทบติดนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความกังวลใจนะคะ มีเรื่องให้ตัดสินใจโดยเฉพาะนะคะ อาจจะมีเรื่องของสัญญาบางอย่างเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ ฉะนั้นคนที่เกิดปีกุนเองนะคะ ก็ยังต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาเอกสารทุกอย่างให้ดี ไพ่คนถูกแขวนไม่ควรนะคะ เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกัน หรือการลงทุนที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ยังต้องวางแผน หรือต้องพยายามให้มากๆด้วยนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ การเงินการงานยังอยู่ในช่วงเดือนที่ยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะคะ ไพ่ราชาถ้วยเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องนะคะ หรือผู้ใหญ่ใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะ ก็ยังเข้ามาให้การสนับสนุน หรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้อยู่ ไพ่6ดาบนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายออกไป นะคะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีคนมาเยือน หรือนำข่าวทางไกลมาให้บุตรหลานบริวารนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะ ซึ่งมองว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนนะคะ แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ ฉะนั้นต้องรอคอยสักนิดหนึ่ง ไพ่วันที่พิพากษานะคะ เป็นไพ่ที่จะมีเรื่องของการประกาศข่าวนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามา ฉะนั้นโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดียังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไพ่8เหรียญนะคะ การงานการเงินยังอยู่ในช่วงเดือนที่ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ต้องรู้จักนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมปรับปรุงงานนะคะ แล้วก็ต้องมองหาลู่ทางใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน คือยังต้องพยายามนะคะ แต่มองว่า8เหรียญก็ยังเป็นการงานการเงินที่ยังส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดปีกุนอยู่นะคะ ไพ่8ไม้ การทำงานมีการขยับขยายที่มากขึ้นนะคะ มีเรื่องของโอกาสเข้ามานะคะ ฉะนั้นการทำงานหรือคนที่กำลังเรียนอยู่นะ น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสที่ดีเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่จักรพรรดินีผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงจะเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหา ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะกับผู้ใหญ่ใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ฉะนั้นต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่จะมีเรื่องของข่าวดี มีเรื่องของการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะคะ เพื่อนนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาช่วยเหลือ หรือนำข่าวดีหรือนำโชคมาให้ในช่วงปลายเดือนนะ ฉะนั้นมองไพ่โดยรวมแล้วคนที่เกิดปีกุนเองนะคะ ไพ่ที่เป็นปัญหาจริงๆในช่วงเดือนเมษายนนี้คือไพ่ประจำตำแหน่งตัวเอง คือไพ่เจ้าชะตา ซึ่งคนถูกแขวนเนี่ยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่ตรงจุดนี้พอดีเลย ฉะนั้นเป็นเดือนที่จะมีเคราะห์ จะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็ต้องอย่าประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตเด็ดขาด อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ได้รับแรงกดดันนะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเข้ามา แต่ขอให้มีสตินะคะ คิดว่าถ้าผ่านในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนไปแล้วนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะ การทำงานของคนที่เกิดปีกุน ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก่อนนะคะ ไปโคจรสู่ไพ่ราชาถ้วยและไพ่6ดาบ หน้าที่จะมีเรื่องของการทำงานที่ดีมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยเฉพาะผู้ใหญ่ หน้าที่จะเข้ามาให้คำแนะนำหรือเข้ามาให้โอกาสนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ต้นเดือนถึงกลางเดือน ไปโคจรสู่ไพ่คนถูกแขวน ไพ่2ดาบและไพ่8ไม้การทำงานหรือการขยายงานในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้นะคะ ยังไม่ได้ส่งผลในด้านดีกับคนที่เกิดปีกุนเท่าไหร่นะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาติดขัดความไม่ราบรื่นนะคะ หรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ หรือโครงการนะคะที่วางแผนเอาไว้นะอาจจะต้องถูกชะงัก ถูกชะลอหรือถูกเลื่อนออกไปก่อนนะ ฉะนั้นมองว่าการทำงานในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยจะมีปัญหา โดยเฉพาะคนที่มีการขยายงานนะคะ ก็อาจจะได้รับแรงกดดันนะ หรือธุรกิจการงานก็ไม่ได้ ผลตอบรับนะคะ เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้นะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ มีความกังวลใจ มีเรื่องของสัญญาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบมากๆ เป็นช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนที่ยังต้องต่อสู้กับปัญหาที่เข้ามานะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ไปโคจรนะคะ สู่ไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่วันพิพากษา และไพ่อัศวินถ้วย เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่เข้ามานะคะ ให้โอกาสหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทำให้คนที่เกิดปีกุนเองนะคะ น่าที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการทำงานที่สบายใจนะคะ มีความราบรื่นมากกว่าช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนที่ผ่านมานะคะ ฉะนั้นโอกาสในเรื่องของการทำงานก็ยังเข้ามาอยู่ เพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนยังต้องรอบคอบ ฉะนั้นถ้าเรามาดูนะคะ ไพ่ไม้ซึ่งเป็นไพ่การทำงานนะคะ ก็ปรากฏไพ่8ไม้ คือเป็นเดือนที่มีโอกาสขยายงาน แต่ต้องวางแผนให้ดีนะ เพราะว่าไพ่เจ้าชะตาคือคนถูกแขวน ฉะนั้นการขยายงานในช่วงเดือนนี้จะเหนื่อย จะหนัก จะเครียดนะคะ มากๆเลย ถ้าเลื่อนไปได้ก็ควรที่จะเลื่อนหรือชะลอไปก่อน ดูสถานการณ์ไปก่อนนะ แต่ถ้าขยายไปแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทนให้มากๆนะคะ ก็มองว่าเมื่อผ่านไปนะคะ ทุกอย่างนะจะมีความราบรื่นมากขึ้น คือผ่านไปสัก 6 สัปดาห์นะคะ การทำงานจะมีโอกาสที่ดีมากกว่านี้ หรือมีความลงตัวเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่9ดาบ เห็นไหมคะ การทำงานจะมีปัญหา มีความเครียด มีความวิตกกังวลนะ ธุรกิจการงานไม่เป็นไปตามที่คิดไว้นะคะ อาจจะมีปัญหาส่วนตัวก็ได้ คือปัญหาสุขภาพนะ ก็ทำให้เรื่องของการทำงานต้องชะงัก หรือต้องชะลอออกไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือธุรกิจที่ทำอยู่ หรือการทำงานที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านลบนะคะ มีความเครียด มีความวิตกกังวล บางคนก็อาจจะ ถูกพักงานนะคะ หรือบางคนก็อาจจะถูกกดดันมากๆนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์มีสติให้มากที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดปีกุนเองน่าที่จะมีเรื่องของรายได้ดีๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่อาจจะเข้ามานะคะ ทำให้มีเรื่องของการเงินดีๆ หรือเข้ามาสนับสนุน พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนะคะ เมษายนนี้นะคะ ต้องรอบคอบโดยเฉพาะต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยนะคะ การเงินจะรั่วไหลออกไปมากนะ อาจจะเป็นการเงินที่มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยับขยายงานนะคะ หรือการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ซึ่งทำให้มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วอาจจะมีข้าวของเครื่องใช้พังเสียหาย โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือนะ อาจจะสูญหายหรืออาจจะพังต้องซ่อมแซมนะคะ ทำให้เรื่องของการเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนไปถึงปลายเดือนแล้วนะคะ การเงินก็เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้ดีๆกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงอาจจะนำในเรื่องของรายได้ดีๆมาให้ ถ้ามองไพ่การเงินในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่8เหรียญ คือการเงิน8เหรียญถือว่าดีนะ หมายความว่าธุรกิจที่ทำมาก่อนหน้านี้ก็ยังสร้างในเรื่องของกำไรให้นะคะ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะ เดือนเมษายนนี้ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน นะคะ แต่ก็ยังมีไพ่ราชินีเหรียญอยู่ในตำแหน่งที่ 3 อยู่ ซึ่งหมายความว่าการเงินนะคะ ยังมีการเพิ่มระดับมากขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้นะคะ กลับเข้ามาแน่นอนนะ แต่คนที่เกิดปีกุนเองต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้รอบคอบด้วย โดยเฉพาะความคิดที่จะขยับขยายงานนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาบางอย่างที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง ฉะนั้นต้องตรวจสอบตรวจทานบ่อยๆด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ มีมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่3ไม้นะคะ รายได้ดีๆนะคะ ยังเข้ามาอยู่นะคะ ยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะ ไพ่3ไม้ก็อาจจะเป็นการเงินที่มาจากงานนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการบ่งบอกว่าในช่วง3สัปดาห์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาการเงินเกิดขึ้น แต่เมื่อผ่านไปแล้ว การเงินจะกลับเข้ามาหมุนเวียนอีกครั้งหนึ่งนะ ฉะนั้นมองว่ารายได้ดีๆยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์รักดีๆเข้ามานะคะ อาจจะพบรักทางไกลนะ เป็นความรักที่ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะมีเรื่องของปัญหาบ้างนะ ในเรื่องของความรักหรืออาจจะลดระดับความสัมพันธ์ลงมา ซึ่งอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ แต่ก็เป็นความรักที่ยังอยู่ในขั้นที่ยังพูดคุยกัน ยังสามารถพัฒนาไปได้สำหรับคนโสดนะคะ ฉะนั้นมองว่าโอกาสในเรื่องของความรักดีๆที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ก็ยังมีเข้ามาอยู่ ฉะนั้นก็อย่าใจร้อน ค่อยๆที่จะพัฒนาไปนะคะ อย่าทิ้งโอกาสนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะพูดคุยหรือปรับทัศนคติกันนะคะ ความรักก็มี ความสัมพันธ์ที่น่าที่จะพัฒนาที่ดีมากขึ้นสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักค่อนข้างดีนะคะ มีความเข้าใจกันนะ มีธุรกิจร่วมกันนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาความคิดที่ต่างกันบ้าง แต่ก็น่าที่จะมาปรับความคิดหรือปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ฉะนั้นต้องหันหน้าพูดคุยกัน จะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจ มีความสดชื่นมากขึ้น ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่7ไม้นะคะ สำหรับคนโสดแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะพบรักจากการทำงานนะคะ หรือพบรักจากการติดต่องาน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของโชค ในเรื่องของความรักหรือข่าวดี แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ยังต้องต่อสู้นะคะ หรือยังต้องพยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักนะคะ คือถ้าอยู่เฉยๆนะ ความรักก็อาจจะไม่พัฒนาหรือยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นะ จะต้องมีเรื่องของการพูดคุยกันหรือพัฒนากันอย่างจริงจังด้วยสำหรับคนโสด ก็จะทำให้เรื่องของความรักน่าที่จะมีความสำเร็จนะคะ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างนะคะแต่ก็จะปรับความคิดปรับความเข้าใจกันคือต่างฝ่ายนะก็ต้องลดทิฐิลงแล้วก็ประคับประคองนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์รักให้มากๆด้วยเพราะอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันนะคะฉะนั้นในเรื่องของการใช้ชีวิตก็มักจะมีเรื่องของการถกเถียงกันนะเกี่ยวกับเรื่องของความคิดตลอดเวลาฉะนั้นจะต้องลดนะคะในเรื่องของ ความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็หันหน้าพูดคุยแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์กันให้มากๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะคนที่เกิดปีกุนนะคะต้องรอบคอบต้องดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงเดือนเมษายนนี้ เพราะไพ่คนถูกแขวนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะฉะนั้นโอกาสที่จะมีปัญหาสุขภาพก็น่าที่จะเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะคนถูกแขวนนี้นะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ โรคเบาหวานความดันนะคะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคกระดูกนะคะอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะมีปัญหา เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคลำไส้ริดสีดวงนะคะ บางคนคนถูกแขวนอาจจะมีโรคประจำตัวมาก่อนแล้วนะคะซึ่งก็มีโอกาสที่จะกลับมากำเริบในช่วงเดือนนี้คนถูกแขวนนะคะยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของ โรคหวัดด้วยนะคะฉะนั้นต้องดูแลให้ดีนะตั้งแต่บริเวณทรวงอกขึ้นไปเลยนะคะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของอาการปวดเมื่อยนะคะหรือมีเรื่องของอาการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคไทรอยด์นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีปัญหาทางสายตาปัญหาไมเกรนโรคเครียดจะเข้ามาเลยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของอาการร้อนในนะคะปรากฏขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพพักผ่อนนะคะให้เพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการด้วยนะคะจะมีเรื่องของอาการอ่อนเพลียนะแล้วก็มีเรื่องของ อาการปวดศีรษะเส้นปลายประสาทชาตามมือตามแขนแบบนี้นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะปรากฏไพ่ราชินีไม้นะคะก็เป็นไพ่ที่สุขภาพยังต้องดูแลนะคะคืออย่าทำงานมากถ้าทำงานมากนะคะการทำงานนะคะก็จะทำให้เกิดความเครียดพอเกิดความเครียดแล้วนะคะก็จะทำให้สุขภาพนะคะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นอีกนะคะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้แล้วก็ปัญหาโรคประจำตัวนะต้องดูแลให้ดีนะคะความวิตกกังวลที่มีมากจนเกินไปนะคะก็อาจจะสร้างในเรื่องของความเครียดที่เพิ่มเติมได้แล้วเดือนนี้นะคะถ้ามีเวลาต้องไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญนะคะจะทำให้เรื่องของสุขภาพนะคะมีเรื่องของร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นเพราะคนจุกแขวนเป็นไพ่ที่ดวงไม่ค่อยดีนะถึงแม้ว่าอิทธิพล ข้างนอกหรือรอบตัวเราจะส่งผลในด้านดีนะคะแต่ตัวเองอาจจะดวงไม่ค่อยดีมีเคราะห์ทำให้ทุกอย่างอาจจะติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นเห็นไหมคะฉะนั้นจะต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะแล้วก็ต้องรู้จักที่จะอยู่นิ่งๆนะแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ รอดูสถานการณ์นะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตคือไม่ควรที่จะประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตเด็ดขาดในช่วงเดือนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยังต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะ คนที่เกิดปีกุนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังให้มากๆ ปัญหาในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพจะเข้ามา รวมถึงปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความนะคะ ไม่ควรที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบให้มากๆ คนที่เกิดปีกุนวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรัก จะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามา ซึ่งทำให้ชีวิตมีเรื่องของโอกาสที่ดีมากขึ้น คนที่เกิดปีกุนวันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จค่ะ การงานมีความก้าวหน้าผู้หญิงนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือ หรือเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของรายได้นะคะ ทำให้มีเรื่องของการเงินนะคะ หมุนเวียนเข้ามาส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆ คนโสดนะ ความรักที่เข้ามาก็เป็นความรักที่มีความมั่นคงนะคะ อาจจะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานมีความก้าวหน้ามากขึ้นด้วยนะคะ คือความรักก็ดี การทำงานก็ดีอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะ ก็จะมีความลงตัว แล้วก็มีธุรกิจร่วมกันด้วยนะคะ ฉะนั้นการงานการเงินความรักนะคะ ก็เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี ธุรกิจการงานถ้าทำกับผู้หญิง น่าที่จะมีโอกาสนะคะ คนที่เกิดปีกุนวันพุธค่ะ เป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ธุรกิจการงานมีความก้าวหน้า อาจจะมีเรื่องของผลงานถูกยกย่อง ถูกชื่นชมนะคะ อาจจะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงอาจจะมองเห็นลู่ทางใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงานเข้ามานะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ค่อนข้างดี ธุรกิจที่ทำนะคะ ก็ส่งผลในเรื่องของกำไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักดีๆเข้ามานะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา เป็นความสัมพันธ์รักนะคะ ที่จะมีปัญหากันบ้าง แต่ก็จะปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันได้อย่างลงตัวนะคะ คนที่เกิดปีกุนวันพฤหัสบดีนะคะ มีเรื่องของโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานเข้ามานะคะ มีการขยายตัวนะคะ คือการทำงานสำหรับคนที่ว่างงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจประจำเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการขยับขยาย หรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คือการงานมีความคล่องตัวก็ส่งผลในเรื่องของรายได้นะ อาจจะมีเรื่องของรายได้ดีๆเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักนะคะ เป็นความรักที่สดชื่นมากๆส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะมีความเข้าใจกันนะคะ และก็อาจจะมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจนะคะ ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักมีความสดชื่น แล้วก็มีความเข้าใจหรือมีความลงตัวมากขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดปีกุนวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง อาจจะเข้ามาให้โอกาสหรือเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้เรื่องของการงานประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดจะพบรักนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆเช่นเดียวกัน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะมีความสุขมีความเข้าใจกันมากขึ้น รวมถึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของงานมงคลหรือมีการตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของชีวิตรักมีความลงตัวนะคะ คนที่เกิดปีกุนวันเสาร์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ อาจจะมีคนนำข่าวดีมาให้ ชีวิตมีความสุขมีความราบรื่นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้งใกล้และไกล การทำงานอาจจะเป็นไปอย่างช้าๆ แต่มีความสบายใจนะ ส่วนในเรื่องของรายได้ดีๆยังเข้ามานะคะ ความรักคนโสดนะ มีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักดีๆเกิดขึ้นนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะ มีงานมงคลนะ หรือมีชีวิตรักที่มีความสุขมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่ที่คนโสดอาจจะพบรัก รวมถึงคนเก่าๆก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปร่วมงานมงคล หรือมีความคิดนะคะ ที่จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะ มีความสุขนะคะ หรือมีความเข้าใจกันนะคะ ในชีวิตรักด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิด ปีกุนนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีโอกาสเข้ามาอยู่ ถึงแม้ว่าในตำแหน่งต้นเดือนถึงกลางเดือนอาจมีปัญหาติดขัดนะ ฉะนั้นขอให้อดทนให้มากๆนะคะ เมื่อปัญหาทุกอย่างผ่านไปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะมีเรื่องของโอกาสที่ดีกลับเข้ามาแน่นอน คนที่เกิดปีกุนถ้ามีความคิดนะคะ ที่อยากจะไปสมัครงาน ไปเจรจาธุรกิจนะคะ หรือมีเรื่องของ การขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นสำนักงานใหม่ วันที่ดีในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ที่ไปประกอบกิจการงานแล้วนะคะ หรือไปสมัครงานแล้ว น่าที่จะได้รับความสำเร็จเกิน 50% นะคะ ก็คือนะคะ วันอังคารค่ะ แล้วก็วันจันทร์ วันพุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ เป็นวันที่ดีนะคะ สามารถที่จะประกอบกิจการงานได้ มีความราบรื่น แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความสำเร็จเข้ามา ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งไม่น่าที่จะส่งผลในด้านดีนะ คนที่เกิดปีกุนวันไหนนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ที่ยังต้องรอบคอบและยังต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือคนที่เกิดปีกุนวันอาทิตย์นะคะ ปัญหาการงานการเงินความรักและก็สุขภาพจะเข้ามา ฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีกุนในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความกังวลใจ มีเรื่องให้ต้องคุ้นคิดหรือมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะต้องมองหาข้อมูลนะคะ ในเรื่องของการทำงานเพิ่มเติมหรือต้องแบกรับภาระหน้าที่ค่อนข้างมาก รวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการฝึกงาน การทดลองงานหรือการเรียนรู้งานในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นมองว่าการทำงานก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องประคับประคองนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินในเดือนนี้จะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะ หรือมีปัญหากับคู่ครองคนรักนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะ ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็ต้องพยายามปรับความคิด ปรับความเข้าใจในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ ก็มองว่าปัญหาความขัดแย้งการเงินจะเข้ามานะคะ สร้างแรงกดดันให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีความคิดที่อยากจะปรับปรุงตัวเองหรือพัฒนาตัวเองนะคะทำให้มีเรื่องของความสัมพันธ์รักที่ดีนะคะ ก็มองว่าในเรื่องของโอกาสในเรื่องของความรักก็ยังเป็นเดือนที่ยังเหนื่อยนะคะ หรือก็ยังมีความกังวลใจเกิดขึ้นนะ แต่โอกาสในเรื่องของความรักดีๆนะคะ ก็ยังเข้ามาหรือยังได้รับความรักดีๆเกิดขึ้นอยู่นะคะสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาถึงแม้ว่าปัญหาความรักจะมีเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องของความรักที่ยังพูดคุยกันนะคะ หรือยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะคะ ฉะนั้นก็เป็นเดือนที่ยังต้องพูดคุยกันหรือพัฒนาความรักให้มากๆด้วยนะคะ ให้และรับอย่างเท่าเทียม จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขมากขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีกุนทุกท่าน วันนี้นะคะก็จะขอจบการดูไพ่ยิปซีพยากรณ์และไพ่แสงสุขประจำเดือนเมษายนนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจดีๆนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ